ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีตัว Altis ครับ 1.8 Hybrid ตัว Entry ครับตัวเริ่มต้นนะครับนะสำหรับคนที่อยากเล่นตัว Hybrid ครับผมแนะนำเป็นตัว Altis นะครับเพราะเป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากๆนะครับเป็นรถปี 2019 ครับด้านในได้เป็นโทนดำแล้วเรียบร้อยครับคันนี้เลขไมล์140,000ครับไม่ได้ถือว่าเยอะครับกับราคาที่ 510,000ถ้วนย้ำอีกทีว่า 510,000ถ้วนครับผ่อน 9,000 ครับไฮบริดผ่อน 9,000 ครับต้องคันนี้เลยนะครับสวยๆลูกค้าต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัวอัลติสนะครับเป็นตัว New นะครับโฉมหน้าปีใหม่แล้วเรียบร้อยครับปี 2019 เลขไมล์140,000ครับนี่คือตัว 1.8 ครับ Hybrid Entry นะครับโอ้โหนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลขไมล์140,000ครับกับราคา 510,000นะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับด้านหน้าของเขาเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวต้านลม aerodynamic ครับแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับตรงนี้สภาพรถเข้าใหม่ผมอยากให้เห็นรถสภาพเข้าใหม่ครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนการชนระหว่างหน้ากับหลังนะครับนะไม่มีอ้าแน่นอนนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีเนาะคันนี้คันสีดำครับนะมีคันเดียวนะตอนนี้ณตอนนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับล้อแม็กสีสวยครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะครับนะแล้วก็ในส่วนสำคัญมาในขนาดยางครับนะ205ครับ55 R16 ครับนะแม็กขอบ 16 ดิดหน้าดิดหลังแล้วเรียบร้อยเนาะภายในซุ้มล้อก็แจ่มๆแบบนี้ครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีนะครับมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับนะทั้ง4ประตูสวยๆครับแล้วก็ที่สำคัญครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว2ตำแหน่งเหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มนะครับนะคันนี้ซื้อไปบอกเลยว่าจบครับนะป้ายทะเบียนสวยด้วยครับนะ9043 แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ผมดูให้ว่ารถมาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับให้ดูฝั่งขวาก่อนก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะต้องคันนี้เลยนะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับ ในส่วนของภายในนะตรงคอนโซลตรงประตูครับก็เป็นดำล้วนครับนะไล่ตะเข็บสีขาวก็เพิ่มความสว่างยิ่งขึ้นและความหรูหราของเขาครับด้านในนะตัวเบาะเป็นสีดำแบบนี้เลย นะครับเบาะเป็นสีดำอย่างนี้เลยพร้อมกับแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยครับก็มีมาให้ครบๆจบๆครับในส่วนของตัวคานนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับ คลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับนะคลิปนี้อาจจะไวหน่อยแต่บอกเลยว่า ได้คุณภาพล้วนๆได้เห็นเดิมๆล้วนๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวคาน A นะครับนะบานพับบนกับล่างครับนะ ไม่หักไม่งอ ไม่ต่อ ไม่เชื่อมครับนะโอ้โหนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับแล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่นะครับเพราะว่าเป็นทุกคันนะครับตัวนิวเป็นทุกคันเลยนะแล้วก็หุ้มใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าครับเบาะคู่หน้าเป็นสีดำแบบนี้นะครับไล่ตะเข็บสีขาวแบบนี้ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับที่สำคัญนะขออนุญาตเข้าด้านในครับมา ขออนุญาตเหยียบ เบรกกดสตาร์ทครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำงานอยู่นะ นะครับนะเสียงเครื่องนุ่มๆแอร์หอมๆอย่างนี้ครับด้านในหอมๆด้านบนรอยยันหาอุดแทบไม่มีเลยนะ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับนะไฟ สว่างไสวครับ โอ้โหแอร์เย็นมากขออนุญาตลดแอร์แป๊บนึงครับ ถึงกับปวดหัวนะเย็นจนปวดหัวนะ เครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับนะแดชบอร์ดสวยๆครับนะสภาพของด้านบนก็ถือว่าแจ่มถือว่าดีเนาะ ถือว่าแจ่มถือว่าดีครับและที่สำคัญครับตัวเลขไมล์นะครับ นะสวยๆแสดงอยู่ที่ 144,772 กิโลเมตรครับถือว่าดีถือว่าแจ่มนะครับใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลตรงกลางสวยๆนะครับอาจจะเป็นคราบนะครับแต่ผมได้ขัดบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับ DC 2 โวลต์มีมาให้นะครับนะ USB 2.1 แอมป์ก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับนะต้องคันนี้เลย นะครับใครอยากได้รีบติดต่อมาด่วนๆนะรีบติดต่อมาด่วนๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ แล้วก็ขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะ มา ตัวนี้บอกเลยว่า Hybird เริ่มต้นนะใครอยากเล่นครับผมแนะนำเป็นตัวอัลติสนะเป็นอัลติสไม่จำเป็นต้องไปเอาพวกแคมรี่นะแคมรี่ผมก็มีนะ แคมรี่ผมก็มีนะครับแล้วถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ บอกเลยว่าแจ่มบอกเลยว่าสวยนะครับนี่เลยนะครับ สามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับนะ4-5 ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยนะครับและที่สำคัญครับตรงนี้นะครับนี่อุปกรณ์เครื่องมือนะครับอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบปกติเหมือนเดิมครับ นี่นะถือว่าสวยครับนะซีลทางมะพร้าวอยู่ครบล้ออะไหล่ครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะ แล้วก็ขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะสวยทั้งสองฝั่งนะครับสวยทั้งสองฝั่งเลย นี่หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบครับนะไล่ขึ้นมาสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับ หาได้ที่ไหนครับด้านนอกจากที่เพชรยนต์นะครับ นอกจากที่เพชรยนต์เลยนะครับถือว่าสวยถือว่าดีครับต้องคันนี้ นะอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะโคตรประหยัดอยู่แล้วนะสำหรับตัว อัลติสครับนะตัวนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนี่คือเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วครับนะอยากให้เห็นสภาพแรกเข้าครับฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่อยากให้เห็นว่ารอยน้ำมันเยอะไม่มีการมาร์กจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม4สูบ16 วาล์วครับนั้น 1.8 ลิตรครับนะ กึ่งไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะไฮบริดชุดไฮบริดอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะก็ถือว่าสวยถือว่าดีนะครับใครอยากได้ก็เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างแล้วนะสามารถโทรหาผมได้เลยครับนะ063-407-8822นะครับคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ที่สำคัญครับหัวน็อตสวยๆนะครับทั้งสองฝั่งคุณอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่อยากให้เห็นสภาพแรกเข้าครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับ หัวน็อตนี้ตัวฝากระโปรงนี้คมกริบนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบปกติครับใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ